งานของครูเป็นงานพิเศษผิดแปลกกว่างานอื่นๆกล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญก็คือว่าครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศสัง์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลจเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส9ตุลาคมพุทธศักราช2516ให้สิทธิ์ถึงฟังด้วยแรงวังแรงศรัทธาเหนื่อยกายและใจทวา เป็นสุขอยู่ทุกนาทีฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมาสวมเครื่องแบบสมญาคาราชกา ทำพาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอหลวงแห่งไทย sexy Sengsi... Jadu... ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำ เครื่องแบบสมยาคาราชการและได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพอ ุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทยสูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคนต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไรด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณ สักจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันงห่มใจที่ เงียนที่เรืองแสงส่องคือแสงทองสองทางเปล่งประกายยอมละลายให้สว่างมุ่นลงทางเป็นทางที่สวงดินเอ่ยดินไร้ค่า ็นดาวสีทองส่องแสงคือน้ำแรของรู้ทุกเขตข่ะโ,โอ้เหนื่อยมาแสนนานงานสินหนักช่างส่งนาเบิกด,ดวงดา,าวเปล่านับปลาแต้มดวงตา าายามเมื่อเทียนสีทองงามสองฟ้าวงนสายลมเปลวผาวันถามดาวเด่นนภาเป็นห่วงคมปั้นดาวหรือเปล่านาเทียนสัญญา จะรักดีขอสุดใจเปงย่งสัญญาจะรักดีขอสุข